สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านแพงครับจังหวัดนครพนมวันนี้เรามาอยู่กับ เสี่ยเก่งโคราชครับเนี่ยไปแล้วเสี่ยเก่งโคราชของเรานะครับวันนี้เราจะไปพิชิต ถ้ำนาคากันนะครับพิชิตถ้ำนาคากัน
นาที
นาคีเหรอครับโอ้ถ้ำนาคีตอนนี้อากาศที่บ้านแพงเนี่ยวันนี้ คาดว่าฝนจะตกแหงนะครับ เราก็เลยจะมา ซื้อนะครับเสื้อกันฝนแต่ผมไม่มีปัญหานะครับผมใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยผ้าขาวม้าจากสุรินทร์นะครับเนี่ยพาผ้าขาวม้ามาเที่ยวนะครับ ผ้าขาวม้าสุรินทร์มาเที่ยวนครพนมเนี่ย เออนะครับ เนี่ยครับทีมงานจะพาเราขึ้นไปนะครับที่ บน เอ่อถ้ำนาคีนะครับ เดินไกลไหมครับประมาณกี่กิโลครับ
อ่าไปสองกิโลกับสองกิโลครับ
โอ้สบายสบาย ไปสองกิโลกับสองกิโลสบายสบายครับ บรรยากาศแบบสบายๆเป็นรถตู้นะครับก็โลสามคันสามคันมีทีมงาน พร้อมออกเดินทางนะครับ ออกมาตรงจุดรวมพลก่อนนะครับวันนี้ ในปั๊มน้ำมัน พี ที ที ปตท Gas Station นะครับ ภาพ บรรยากาศถ้ำนาคีนะครับผมก็ไม่เคยมาดูนะครับว่า ถ้ำนาคีเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็คงคงคู่กับเสี่ยเก่ง โคราช เสี่ยเก่งจะเดินไหวหรือเปล่าครับ
ไม่ไหวเดี๋ยวที่เดี๋ยวขี่หลังโตโต้ไป โตโต้เป็นคนขี่ให้พี่ขี่หลังนะ โตโต้จะแบกให้ไม่ต้องห่วงแล้วลองว่าถึงโตโต้เป็นคนแบก
นี่แหละครับผมต้องมาแบกพี่เก่งขึ้นไปอีกนะครับนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใน ถ้ำนาคีนครพนมสวัสดีครับ